ละครมือปราบมหาอุดบูสนั่น ทั้งคาถาอาคมเตะต่อยอาวุธครบทั้งมีดปืนแบบนี้ เรื่องนี้ต้องขยี้เต้ยพงศกรที่รับบทเป็นเสือผาด ถึงการเตรียมตัวและเบื้องหลังในการเข้าฉากบู๊กับนักแสดงคนอื่นๆ โดยเฉพาะหนุ่มเกรทวรินทรรวมทั้งสิ่งที่เต้ยบอกว่า นี่คืออุปสรรคในการแสดงละครเรื่องนี้ค่ะ
บอกได้เลยว่านักแสดงทุกคนต้องต้องฟิตมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคิวบูบางทีเจอคิวบูหนึ่งคนที่บูที่สุดเนี่ยพี่เต้ พี่เต้เนี่ยต้องบูผมกับพี่เกตอ่ะลุมพี่เต้ต้องจำคิวพี่เกตแล้วก็มาจำคิวผมอีกบางทีก็เข้าสองคนพี่เต้ต้องบล็อกซ้ายบล็อกขวาอะไรอย่างเงี้ยพี่เต้ต้องจำคิวแบบคูณสองแล้วบูแบบ บูแบบ ละเอียดมากแบบทั้งวันเลยคิวบูหนึ่งต้องมีการซ้อมให้แม่นกันก่อนครับถึงจะถ่ายได้พี่เกตก็จะแบบโอเคเอาถึงเท่านี้นะเราเอาถึงเท่านี้เหมือนจะเป็นพี่ใหญ่ไงแบบทุกคนแบบเอาถึงเท่านี้นะแล้วก็เริ่มถ่ายกันโอเคถึงเท่านี้แล้วหยุดบางทีก็จะหลุดขำบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่เกตก็จะมีมุมเขาเวลาออกกล้องก็จะแบบหันมุมเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีมุมหล่อมุมหล่อมุมพิฆาตใจสาวอะไรแบบเนี้ย เรื่องนี้มีถอดเสื้อด้วยก็ต้องฟิตหุ่นดีๆด้วยแล้วก็ต้องแบบก่อนบู๊คือต้อง ต้องนอนให้พอจริงๆเพราะว่าไหนจะคิวบู๊ที่เข้ามาตลอดเลยแล้วก็ต้องแบบต้องบู๊ต้องประหยัดแรงมีกว้างมีแคบมีกล้องตามอีกอะไรแบบนี้ต้องแบบต้องพยายาม save แรงด้วยเฉลี่ยแรงให้มันได้ที่กองดูแลดีมากครับกองดูแลดีมากจะให้แบบต้มไข่ต้มแบบให้นักแสดงทุกๆแบบทุกมื้อเลย มื้อละสามฟองสี่ฟองก็ว่ากันไปแล้วแต่คนแต่มีให้ทุกมื้อจริงๆแบบดีมาก
คือต้องรู้ว่านักแสดงเขาก็ต้องแบบว่าอาจต้องมีแรงด้วยแล้วก็ต้องดูแลรูปร่างไปในคราวเดียวกันด้วย
ๆใช้พลังงานเยอะใช่ แต่ก็ดูแลยากเหมือนกันครับเพราะอาหารกองอร่อยมากๆจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อหอยทอดผัดไทยอะไรแบบเนี้ยส้มตำปลาลงปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
นี่คืออุปสรรคในการถ่ายทำละครเรื่องนี้
ๆใช่ครับ <laughs> เรื่องอาหารเนี่ยเยอะมากๆเยอะมากๆแล้วเราก็ต้องคุมหุ่นด้วยบางวันแบบโอ้โหจะถอดเสื้อแล้วแต่อาหารแต่ละอย่างคือแบบน่ากินมาก
ได้เลยใช่ไหม
จะไม่ให้ผัดไทยกับหอยทอดเป็นอุปสรรคได้ยังไงล่ะคะเต้ย ก็เสือผาดนอกจากขยันปล้นแล้ว ยังขยันถอดเสื้อ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง